พี่น้องพยายามออกมาเตือน เรื่องคลิปแฉความเปลี่ยนแปลงของอาจารย์บางท่าน ว่ามันฟิตนะห์ต่อสังคมและเป็นการนินทาลับหลังจริงหรือไม่ เนี่ยเอาทำค่อยๆทำความเข้าใจนะ บอกว่าพี่น้องบางคนพยายามเตือนเรื่องคลิปแฉความเปลี่ยนแปลงของอาจารย์บางท่าน พวกโลกสวยนะ พวกโลกสวย ที่แยกแยะไม่ออกว่าอะไร ผมบอกแต่แรกแล้วถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเรื่องภายในครอบครัวของเขาเรื่องลับของเขาพี่น้องอย่าไปยุ่งนั่นเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องเฉพาะอย่าสอดรู้สอดเห็นอย่าสอดแนมอัลลอฮ์ห้าม แล้วถามว่า ไอ้คลิปแฉที่ว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแล้วเอามาประจานเอามาแฉป่ะ เรื่องอะไร เรื่องอะไร เรื่องการเปลี่ยนแปลงอ๋อถ้าเป็นเรื่องในแง่มุมวิชาการที่เขาเคยสอนไว้ เมื่อก่อนเขาสอนอย่างนี้วันนี้เขาสอนอย่างนี้นั่นคือการอะไร คือการชี้ มันไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวมันคนละเรื่อง นี่มันโลกสวยไม่รู้เรื่องรู้ราว ใช่ไหม นั่นคือสิ่งที่เขาสอนไว้เขาเผยแพร่ ต่อสาธารณะเอาเคยสอนตรงนี้อย่างเอาสอนตรงนี้อย่างเอาเอาคลิปสองอันเหมือนอย่างกับตำราตำรับตำราที่เขาเขียนโต้กันนะใช่ไหมแต่ก่อนนักวิชาการในอดีตเอาอิหมัมนี้ว่าคนนี้อิหมัมนี้ว่างี้เอาอิหมัมชาฟีมาก่อนโกนยาดีนโกนกอดีนโกนยาดีเอาอิหมัมชาฟีมาก่อนตอนอยู่อิรักมีทัศนะอย่างนี้พอมาอียิปต์มีทัศนะอย่างนี้ ถ้าเป็นแง่มุมทางวิชาการเอาเถอะ ในแวดวงของวิชาการ ถามว่าเขาไปกระซิบกับใครลับๆแล้วเราไปแงะไปแอบไปได้ยินเอาเข้ามา อย่างนั้นหรือเปล่า พี่น้องเข้าใจให้ดีนะ ตกลงมันฟิตนะอะไรอ่ะ มันฟิตนะอะไรมันฟิตนะไม่ใช่เกิดจากคนทำคลิปมันฟิตนะจากเขาพูดบิดไปบิดมามันฟิตนะตรงนั้น มันฟิตนะเกิดจากมาเมื่อก่อนเราบอกได้ไม่ได้เว้ยต้องแยกเว้ยวันนี้บอกเว้ยต้องรวมเว้ยมันฟิตนะตรงไหนมันฟิตนะตรงคนพูดนั่นแหละคนพูดนั่นแหละสร้างฟิตนะ แม่งชาวบ้านชาวช่องไอ้ลูกศิษย์แล้วตกลงมันยังไงฮะเอามาดูสิตกลงตกลงอันไหนมันถูกอันไหนมันผิดตกลงว่าไง อ้าวแล้วครูก็ต้องบอกสิอันไหนมันถูกอันไหนมันผิดว่าไปสิ นี่มันเรื่องสอนชาวบ้านนะ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเขานะต้องแยกแยะหน่อย